สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมินนี่อีกแล้ว มื้อนี้ตะเว็นสิตกดินแล้วยังอยู่บ้านแม่ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องบุกครัว โอ้ย มันคู่มื้อมันบ่ได้เป็นราคาเด้อ ไปเบิ่งหนุ่มๆ พี่น้อง จักเฮ็ดหยัง
สบายดีป้าลุง
เฮ็ดหยังเฮ้ยนะ พ้นมีด
พ้นมีดเตรียมหั่น
สบายดีป้าลุง
อ้าว แม่น้องเดือนล้างจาน หั่นหยังเฮ้ย
หั่นเนื้อ
โอ้
เตรียม
มีงานบ่
อาจจะ
มีงานบ่าวต้าบ่พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ค่อยได้อยู่ เฮาก็เลยตกข่าวว่ามีงานกันกัน ทั้งยังเฮ้ยนะ ผู้ลางคนก็สิว่าเฮาว่าสตอหน่อยแหน่จักหน่อยเนาะ
เลย
สบายดีป้าลุง
FC พิเศษนะ เพิ่นเบิ่งอยู่ เพิ่นจะนั่งสตอ เพิ่นสิว่าแหละ
ตอกใส่ได้บ่
บ่ฮู้ว่างาน
ถอกใส่ ถอกใส่น้อยหนึ่งก่อนนะ บัดนี้เฮาเอาอันเนื้อลง เฮาจั่งเอาโปกอีกเด้ พี่น้องเอ้ย ทั้งฟ้าวทั้งรีบเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังสิว่าสิบินเมือบ้านปังอยู่ มื้ออื่นสิมาแต่เช้า
แถวที่ได้มานอนบ้านปังอยู่บ่เหมือน
ว่าเฮ้ย สิว่าจั่งใด
ย่านบ่สมเลย
<laughs> ค่ำแล้ว เมื่อวานนี่ก็เมือแล้วก็จนมืดเลย ยังไฟโทรศัพท์
ฮะ
ตาอันโหลดบ่มีตา
โอ้ บ่มีตา ก็เลยได้ใช้โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์
คนมีแบบ
ย่านเขาซนก็บ่แฮง รถเจ้าของบ่มีตา
ไปตาเห็นอยู่เถียงของลูกโคก
สองลูกก็ตั้งใช่ปะ
หั่นแล้วเลยเอาออกมาทีละอย่าง
มีหมู หมูกับหยังเฮ้ย
กุ้ง
กุ้งหยังอีกเฮ้ย
หมูเบิด
เออ บ่มีหมึกเนาะ โอ้
ปลากับหมู 14 โล
หมู 14 โล ครัวเฮานี่ก็สิเปื้อนในหลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นล้างทำความสะอาดเนาะ กุ้งจักโลเฮ้ย
1 โล
กุ้ง 1 โลพี่น้อง มีงานอีหยังสิ มีงานแบบว่าสิทำบุญให้พ่อใหญ่เนาะ ครบรอบ 1 ปีที่เพิ่นจากไป ก็เลยกะเกียมหั่นหมูไว้ สิเฮ็ดหมูกระทะบ่เฮ้ย
อาจจะแม่น
เห็นผักเนาะ
แม่น เห็นผัก
ย่านเฮ็ดหมูกระทะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่น
สมมุติเห็นแล้วนะ
ทำบุญครบรอบ 1 ปีให้พ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ของหนูน้อยนี่แหละ
แม่นแล้ว นับมา
แล้วก็สองหนุ่มสิมาหั่นหมู
แม่นสองหนุ่มสิเข้าครัวหั่นหมูไป แย่
ตกก็สิหั่นบ่เฮ้ยแม่น้องเดือน แม่น้องเดือนแหน่ สามคน
บาง นะ ลองเป็นสิ พาลองเบิ่ง
อ้าวของฉันตัวสูง
หั่นแล้วก็
เอา
เพื่อสิหั่นแล้วเนาะ14โล หั่นแล้วก็แช่ใส่ถังแข็งไว้พี่น้องเอ้ย
ใส่เวลาบ่สมควรแล้ว
อื้อหือ
เอาเงินมาใครอยากขายกินขาย
อันนี้ไปทำมาทิ้งเขาได้ป่ะสิ
พูดเสียงกับเขา เพิ่น ดูเลย ตัวนี้เอาใส่นี่เนาะ สักเรื่องนี่ใช่ไหม
มือสั่น
เอาตัวนี้เนาะโอเค
หั่นใหญ่อยู่บ่
มาใส่ยัง
บาง
หั่นนั่นได้ปะ
ๆบางๆเฮ้ยอะไรก็ได้
เดี๋ยวสิสอนดอก เดี๋ยวสิสอน
ทะยานนี่แม่เฒ่า
ทำการหั่นแล้ว
แม่นแล้วเดี๋ยวหั่น
มีแต่มือสมัครเล่นพี่น้องเลย
อยากจะเอาตอนหน้าหรือตอนบาง
มันยากกับสิซับเอาคืออันผัดกะเพราเลยพี่น้อง จังกินง่าย
ลาบเอาซะ
โตสิได้เมื่อย
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
บัวเสน บ่เอายังออก ได้ดอกมีแต่ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยแม่ลูกอ่อนก็ขำจังหน่อยก็สิมาก่อน
เพิ่นว่า เอ๊ะก็เดี๋ยวสิเป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวโอ้ย
<laughs> เจ้าว่าโอต้า FC วะ
เออ พูดสิ
แถวอันนี้ก็จะแล่นตลาดเลยเฮ้ย
แถวไหน
หากอยู่พูนโลตลาดแล่นไหม
บ่เออ
อยู่ในหอยปัง
เขาอยากได้ปังเขาจะ
บ่เพิ่นว่าบาดเกี่ยวข้าวเพิ่นสิบ่เล่น
โอ้หมูเกี่ยวข้าวโตปัจจินี เจาะยางเลยแหละเนี่ยนี่ เอาตลาดเฮ้ยเอาตลาดมาฮอดเนาะมาแหว่เฮือนก่อนเนาะเจาะยางบัดนี้ ของในโหลดกินเบิด
แล้วเพิ่นคิดว่าคนเกี่ยวเขาร้ายเพิ่นสิได้ขายดี มาหุบผึกเอาจะเพิ่นลุกขึ้นพี่น้อง
เจ๊งไปเลย
เออ กะเวอีกบ่พู้นแล้ว
ยันเจ๊งไปเลยอยู่
เพิ่นว่าผู้สอน หันประสิดาพี่น้องเลยผู้สอน
อ้าวก็หั่นแบบนี้ได้
บ่เฮ้ย ได้ยินข่าวว่าอันได้เลขเด็ดบ่เฮ้ย ผู้นี้นะ
แม่น้องเดือนนี่
โอ
แม่นพี่น้อง
้
เห็น
ปลาแป้งข้างใน
เข้าไปเบิ่งในคลิปแม่น้องเดือนเด้อพี่น้อง
ติ
ทาแป้งให้ต้นไม้แล้วมาลูบหน้าเจ้าของมังนาวแตกทั่วกระตู้
โอ้ บ่ได้พันดีบ่เฮ้ย
นอนจนบ่หลับ
ไปเอาอยู่ไส ในเฮือนไปเลย โอ้
บุเอาเพื่อน ต้นม่วง
มันอัน
ข้อยแนะนำให้เจ้าไปเอาอยู่พุ่นเจ้าไปเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
ต้นไม้พระผ่าได้เขาเอาน่ะ
ฮะ หือ
มันผ่าอยู่หม้องมึงเอาเลย
บ่ผ่าแล้วต้นไม้เขียวหึง
ต้นไม้ผ่าแบบผ่าอยู่แต่ว่ามันบ่ตายต้นไม้เราก็ไปเอาก็ได้
อ๋อ
จุแม่นมันออกมาคัก
ติ
อืม
ใจเนาะต้นตะไคร้ เห็นเป็นโคกไว้อันทรายพู
ถากขึ้นไหนเอาน่ะ
ให้ทาขึ้นบ่
บ่ให้ถากลง ถากขึ้น
ข้อยสิแนะนำให้เจ้าไปเอาอยู่กกยางใหญ่เด้อ
หูแล้วบัดนี้
สิสามารถไปได้อยู่บ่
อยู่หอนะ
เฮ้ย
แม่น
ถากขึ้นแล้วก็โปะแป้งทาแป้งใส่
สิสามารถไปได้อยู่บ่
เราก็หนีบัดนี้ หัก
โอ้ยสิหาแต่ต้นยางใหญ่ไปทามหน้าเฮือนพุ่นแล้วก็ตะบากะ
แจ้งบ่จั่งไปเบิ่งนะเฮ้ย
อืม
แจ้งบ่จั่งไปเบิ่งนะ
บ่แล้ว
เฮิงอยู่
ขอถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จั่งได้ไปเบิ่งแต่เมื่อคืนนี้ผิดสูตรจักหน่อย
ผิดจุหยัง
ลืมไต่เทียนเบิ่งใจแฝกโทรศัพท์เบิ่งเมื่อคืน
โอ้ เห็นคักปานหยัง
โอ้ยเมื่อคืนนี่เสียวอีหลีพี่น้องเอ้ย อันแบบว่าอยากเฮ็ดตลกแหน่แหละแบบว่ายกรูดแกะลูบอันแป้งใส่หน้าเจ้าของหั้นนะ
อืม
หนาวสีแบบว่าทั่วกระโตไม่เท่าเฮาจนย้าน
คือกล้าไปเบิ่งเลข
อ่ะชวนผัวไปนำนี่อยากไปเบิ่งใหม่รอบสองสิเอาเทียนไต่เบิ่งผัวบ่พาไปก็บ่กล้าไปมันย้าน
อืม
บัดย่างเข้ามาในผัดทำแม่เบิ่งนางอันอีดันทมหั้นเด้
อืม
ว่ายืนพึ่งวึ่งอยู่จะบ่กล้าเข้าอาบน้ำ
โอ้ย
ยืนในต้นไม้ก็สิเป็นแบบนี้บ่มันหนาวขนลุก
แม่นแล้วก็แบบนี้เลยแหละตอนจะไปขอเลข
มึงเห็นในโทรทัศน์หรือในอิหยังยืนบ่เบิ่งนะ
เห็นในโทรทัศน์
อืม
นางอันผีลันทมเด้
คันไปเห็นตัวจริงสิบ่ยืนแข็งอยู่ใช่บ่
มาจากนั้น
ผมสีอยู่ผมยาวๆกูย้านผมสีอยู่
ขนาดคนลูกก็ยังใจสั่นบัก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  บ่เฮ็ดเลยบัดนี้เทื่อสุดท้ายพี่น้องเอ้ยดีหรือเด็ดแต่เทื่อสุดท้ายพี่น้อง
เอาอะ
ขนลุกทั้งตัวเลย
หาก็ได้สองเทื่อนึงเฮ้ย
ไม่ไหวเดี๋ยวจะตายฟรี
เอาสามเป็นหยังเฮ้ย
อย่าหาทำ
สองครั้งก็มึงหนาวลูก <laughs> สามครั้งเอาชีวิตไปเลย ไม่ไหวนะจ๊ะ
อย่าไปหาทำ เดี๋ยวผมจะหัว
ป้าเราจับหรือจะจับไว้
หยังเฮ้ย
เออแล้วให้ไปจับนำจ้ะ
ไปจับไว้
เด้บ่าวต้น มีบ่าวต้นอยู่นั่นแล้ว
ฟาดไปเสียหัว
เออซื้อมาแต่ปากช่องบ่เฮ้ยหรืออยู่หนองแตะเฮ้ยหมูน่ะ
อยู่ปักช่องป้าในเมืองกับลุง
อืม
ได้ออกมาแต่ในเมืองเลย
สิเฮ็ดหมูกระทะพี่น้องมื้ออื่น
แม่
ลงถวายพระ
แม่
ให้พ่อใหญ่เนาะครบรอบ1ปี ร้อย อย่าเฮ็ดน้องติ
ใส่ผ้า
ไปเอาเสื้อแขนยาวไปจับไว้ นอนนำแม่ติงเด้อ นอนนำแม่ติง นอนบ่ อาลี
เตียงจะสิมาบ่
ไปถามแม่ติงดูเอ้ยอย่าไปได้คุย เข้ารุด มาไว้เฮ้ยมาตอนใหญ่โลด แบบบ่ต้องให้มันขาดตอนนะเฮ้ยมันสิได้เมื่อไว
เอาแบบนี้นี่ เอาแบบผสมประสานเลยเนาะ
จะหน่อยมันเอ้ยจะหน่อยมันสิเมื่อก่อนจุโตค่ะ
อืม แม่นแล้ว
หั่นแล้วแล้วก็เอาใส่ถุงยางแล้วก็มาใส่ โฟม เอาลงแล้วก็เอาน้ำแข็งถอกโปกเด้อเฮ้ย ยังซองโถ
ครับ
ตอนแบบโตเฮ้ยคักนะเฮ้ยโอ้
ผักบ่ไม่เท่า
มันย่างดอกแบบนี้ <laughs>
เอาไป
ย่างดักแล้ว
อืม
บาดลงท้ายว่าย่างดัก
เอาแบบอันผ่ากินแบบจกนิดนิดนิด
สวย
พระกินหมูบ่คือพระกินเณรเด้
อืม
พระกินเณรเนี่ยเณรปอกแปดพระปอกเก้า อันนี้พระกินหมูนะฮะ
บ่เฮ้ยออกจากน้อยห้อยปังแล้วไปใส่ต่อมื้อเช้า
ออกมาปังกับมาโนนสูงมาโนนสูงแล้วก็
ไปต่อ
ไปหน้านางเยี่ยมหน้านางเยี่ยมมากกับไปต่อ
โอ้
ให้ลุงพักผ่อน
อืม
ลุงเพิ่นนอนพักผ่อน ก็เลยร้านสองร้านก็เลยไปถ่ายคลิปต่อ
อืม
พอดี ประมาณ2 ชั่วโมงก็กลับมา พาน้องมิกไปหาผู้สาว
อืม
แค่เส้นทางสุดโหดปลงไอ้ป้า
<laughs> โอ้
โดดทั่วลงไป รถติดเลย รถแบบว่าไปบ่ได้ถอยก็บ่ได้ สองไอ้น้องย่
อืม
อย่อรถ
ปะไว้ก็บ่ลบ
แม่นป้าไว้ก็บ่ล้ม
อืม
ปานเฮามื้อนะเวียนโหลดสามห้อง
อย่าว่าตีหมองแป้นนะ
บ่ว่าในทางเขาอีกเทื่อที่สองบอนแป้นแล้วก็ เกือบพากันถิ่มแขวบอนแป้น พากันเจอแต่ละหัว
อืม
พากันไต่แป้นแล้วพังแฮงตวดเลย พงดงเลย
มื้อน่ะลุงดาก็ไต่แป้นแล้ว
เลย
ข้ามาบ่ได้ให้ลุงดาไปเอาเจ้าเอ้ย
ข้าวกับไต่แปะ ไต่ไปสุดแปะบุบลง รถคนกับเวียนอยู่รถก็ยืนเฉยอยู่ได้บ่ล้ม
อืม
เงยย่อจนจะตาย
เอาแหละพี่น้องบัดนี้มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
ใครดอก ฝากกดติดตามช่องบอตาในเด้อป่าลุงขอบคุณขอบใจ
ติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะ
บ่าวมิตรพี่
หลายๆเด้อ
ลุง
น้องน้องเดือนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สบายดี